เผยสเปคของ Nokia G10 โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อัปเดต Android นาน สอง ปี รองรับแอปพลิเคชันธนาคารเป๋าตังไทยชนะ แล้วก็สแกน QR Code ได้ เปิดตัว vivo V ยี่สิบเอ็ด อี ห้า จี ครบด้วยชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย พร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง สี่สิบสี่ วัตต์ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล หน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สี่ นิ้ว หลุดภาพ Render Official ของ Galaxy Z Fold สาม และ Galaxy Z Flip สาม เผยดีไซน์แบบเต็มหมดจดเลย ก่อนเปิดตัวสิงหาคมนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในแวดวง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ ไลค์แชร์ และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ เอาใจโนเกียกันหน่อยนะครับ ชาวชาวโนเกียทั้งหลาย โนเกียประเทศไทยนะครับ ประกาศเปิดตัว Nokia G สิบ โทรศัพท์มือถือน้องเล็กในซีรีส์อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย มาพร้อมกับชุดฮาร์ดแวร์ที่ใกล้เคียงกับตัว Nokia จี ยี่สิบ ฝาแฝดกันเลยก็ว่าได้ แต่มีตัวราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอใหญ่กำลังดีแหละ หกจุดห้า นิ้ว มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน สาม วัน รองรับแอปพลิเคชันธนาคารไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังเราชนะมสามสามหมอพร้อม ราคาก็เบาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เจ้าตัว Nokia G สิบ นะครับ จะถูกเน้นย้ำในถึงจุดเด่นแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะใช้งานได้ยาวนานครับ โดย Nokia เอ่ยว่าสามารถนะครับใช้งานเนี่ยไปได้ถึง สอง วันเต็มๆเลยก็ว่าได้นะครับ และในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ มีการอัปเดตทั้งระบบปฏิบัติการแล้วก็แพลตฟอร์ม ย้อนหลังเนี่ยระยะเวลา สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว ซึ่งสามารถอัพได้นะครับจาก Android สิบเอ็ด ไปจนถึง Android สิบสาม เลยครับ กล้องหลังของ Nokia G สิบ นั้นมีด้วยกันทั้งหมดถึง สาม ตัวด้วยกัน โดยเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มาโคร แล้วก็ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้ไม่มีเลนส์ Ultra Wide สำหรับการถ่ายภาพมุมกว้างมาให้นะครับ โนเกียประเทศไทยได้นำตัวรุ่น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ มาจำหน่ายนะครับ ถ้าไม่พอในเรื่องของหน่วยความจำก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วย เพิ่มได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยทีเดียวครับ เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปอย่างสบายๆเลย แน่นอนว่าชิปเซ็ตที่ให้มาจะเป็น Helio จี ยี่สิบห้า จากค่าย MediaTek ด้วย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ยู เอส บี Type C ด้วย น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมเท่านั้นครับ สีบ้างเขามีสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงครับ เดี๋ยวเจ้าตัว Nokia จี สิบ จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ มี สอง สีได้แก่สีน้ำเงินม่วง แล้วก็มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย หรือใครที่ไม่อยากออกจากบ้านนะครับ ก็สามารถสั่งได้ทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยครับ มาพูดถึงโทรศัพท์ vivo นะครับ ในรุ่นของ vivo วี ยี่สิบเอ็ด อี ห้า จี ในที่สุดนะครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับ vivo วี ยี่สิบเจ็ด อี ห้า จี มีจุดเด่นในเรื่องของการรองรับเครือข่าย ห้า จี ครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity เจ็ดร้อย จับคู่กับ RAM แปด กิก แล้วก็จะมีในส่วนของ Extended RAM นะครับ สาม กิก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีหน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED ให้ความสดด้วย หน้าจอไม่ใหญ่จนเกินไปอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความคมชัดก็มี Full เอช ดี Plus เลยทีเดียวครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือฝังอยู่ใต้หน้าจอครับ ดีไซน์ตัวเครื่องดูเรียบหรูนะครับ มีความบางเพียงแค่ เจ็ดจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้น ฝาหลังเป็นแบบ ทรี ดี ครับ โดยจะมีการติดตั้งกล้องหลังเป็นกล้องคู่ ประกบคู่กับกล้อง Night Camera ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ มีโหมด Super Night Selfie สำหรับถ่ายในเวลากลางคืนโดยเฉพาะเลยทีเดียว vivo วี ยี่สิบเอ็ด อี ห้า จี จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ Fast Charge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ สามสิบ นาทีนะครับ รองรับระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ vivo วี ยี่สิบเอ็ด อี ห้า จี จะมีการเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ รูปีครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท กับตัวเลือก สอง สีนะครับ ได้แก่ Sunset Jazz แล้วก็ Dark Pearl ซึ่งก็ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะได้เอาโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาจำหน่ายหรือเปล่านะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ปิดท้ายกันด้วยโทรศัพท์มือถือจอพับได้ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับ แม้ว่าปีนี้เนี่ยจะไม่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงในตระกูล Note Series อย่าง Galaxy Note ยี่สิบเอ็ด มาเปิดตัว แต่ก็ชดเชยด้วยโทรศัพท์มือถือเรือธงอีกหนึ่งรุ่น ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการพับได้ครับ ได้แก่ Galaxy Z Fold สาม แล้วก็ Z Flip สาม ซึ่งจะมาเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ แต่ไม่ทันถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ล่าสุดก็มีภาพ render แบบ Official โดยออกมาเป็นที่เรียบร้อยเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องหมดจดเลยทีเดียว รอบนี้ Galaxy Z Fold สาม นะครับ จะรองรับการใช้งานคู่กับปากกา S Pen และก็มีการคาดการณ์ว่า Samsung นั้นจะออกแบบสำหรับการใช้งานบนหน้าจอของตัวโทรศัพท์มือถือจอพับให้แบบโดยเฉพาะเลยทีเดียว ด้านหลังจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวไม่มีเลนส์ periscope แต่จะเลือกใช้เป็นเลนส์ Wide Ultra Wide และ Telephoto ที่สามารถซูม Optical ได้ สองถึงสาม เท่าแทน จากภาพ render ที่หลุดออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า Galaxy Z Fold สาม โทรศัพท์มือถือจอพับได้รุ่นใหม่ตัวนี้ ดูเหมือนจะมีขนาดที่บางกว่ารุ่นก่อนอย่าง Galaxy Z Fold สอง อยู่พอสมควร ส่วน Galaxy Z Flip สาม นั้นเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ของ Samsung ที่มีคิวจะเปิดตัวพร้อมกัน เป็นพี่น้องกับ Galaxy Z Fold สาม นั่นแหละ แล้วก็มีภาพ Official หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกัน โดยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัว จอนอกมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนด้วย โดย Samsung เตรียมจัดงาน Galaxy Unpacked สำหรับเปิดตัวโทรศัพท์มือถือทั้งสองเครื่องนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปว่า Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี จะมีตั๋วเข้ามาเปิดตัวด้วยไหมในในช่วงนี้นะครับ ถ้าเปิดตัวด้วยก็เอาทีเดียวไปเลยครับทำตลาดพรวดเดียวไปเลยนะครับ ใครที่กำลังรอ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี มือถือเรือธงในราคาประหยัด ก็มีโอกาสได้ซื้อในช่วงนั้นเหมือนกันเนาะถ้าเปิดตัวนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆและของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย